เป็นริดสีดวงกี่วันถึงจะหาย ระยะเวลาของการหายของริดสีดวง ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ระดับความรุนแรงของอาการ ถ้าเป็นริดสีดวงระดับเล็กน้อย สามารถหายได้ภายใน 3-5 วัน แต่ถ้ามีการติดเชื้อก็อาจจะใช้เวลานานเป็นสัปดาห์นะคะ แต่หากเป็นริดสีดวงเรื้อรังกลับมาเป็นซ้ำต้องใช้เวลาในการรักษานานมากกว่า 1 เดือนเลยนะคะ 2. ความต่อเนื่องของการรักษา ควรทานยารักษาอย่างต่อเนื่อง จนกว่าอาการจะหาย ไม่ควรหยุดยากระทันหัน เพราะทำให้โรคกลับมากำเริบซ้ำได้นะคะ 3. พฤติกรรมสุขภาพที่เหมาะสม อาหาร การออกกำลังกาย และการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ซึ่งจะมีผลต่อภูมิคุ้มกัน ช่วยเพิ่มการตอบสนองต่อการรักษา และเร่งการหายของโรค ดังนั้นระยะเวลาของการหายของริดสีดวง จึงมีความแตกต่างในแต่ละบุคคล หากได้รับการรักษาที่เหมาะสม มีการปรับพฤติกรรม ร่วมกับการทานยา ก็จะทำให้อาการริดสีดวงดีขึ้นได้นะคะ